สวัสดีค่ะทุกคนเราคิมิฟุกุยูเมะนะคะวันนี้เราจะเป็นเกี่ยวกับสอนคิมิแจ้วว่าคือสอนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะรายการของเราคือรายการคิมิแจฟนั่นเองนะคะทุกวันที่20ของทุกวันที่ยีเท่านั้นต่อเดือนนะคะแล้วก็วันนี้ในวันที่20เนี่ยตอนเย็นๆเ,เราจะไม่ว่างเลยนะคะไม่ว่างเลยเราเลยต้องมาไล์ตอนเที่ยงคืน ตอนนี้นะคะก็คือวันนี้แหละวันที่ยี่สิบนั่นแหละโอเคนะคะแล้วก็เริ่มเลยดีกว่าคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นบทที่9จากหนังสือมินนะโนนิฮงโกเล่มหนึ่งโดยคิมิเจบคิมิฟุกุอยู่เมะนั่นเองนะคะวัคคาริมัตวัคคาริมัตเข้าใจรู้ อริมัตอริมัตแปลว่ามีนะคะเหมือน have กับ has ภาษาอังกฤษนะคะอริมัตแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นจะจะแบ่งเป็นสองสองอย่างคือ have แบบมีอยู่ในครอบครองหรือแปลว่าของไม่ของสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นเช่นแบบม,มีมีรถยนต์มีคาอะไรเงี้ยพวกเนี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคำศัพท์ อิมัดนะคะแปลว่ามีมีครอบครองมีสำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะแต่ที่จริงมันแปลว่าอยู่อะค่ะถ้าอิมัดแปลว่าอยู่บางครั้งก็แปลว่ามีก็ได้ต่อนะคะสุกินะสุกิสุกิแล้วก็ไอ้ที่ลงวงเล็บคือนะก็คือมันคือเป็น adjective นะคะก็คือเอาไว้ใช้ตอนเป็นไวยากรณ์ แต่ถ้าจะอ่านศัพท์ธรรมดาก็อ่านว่าสุกิก็ได้นะคะถ้าในการ์ตูนก็ชอบบอกได้สุกิได้สุกินะคะมันก็จะเป็นแปบลบว่าชอบเธอมากนะอะไรนี้ใดแปลว่าใหญ่นะคะถ้าเอาไปทับเอาไปสับลากศัพท์ของมันคือใดแปบลบว่าใหญ่ก็แต่เป็นชอบมากไดสุกิแปบลบว่าชอบมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นสุกินะแปบลบว่าชอบนะคะก็คือสุกิเฉยๆก็แล้สุกิสุกิชอบ ณนะคือ adjective ของนะนะคะ adjective ท้ Ad องญี่ปุ่นจะมี adjective อี adjective นะนะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะเป็น adjective นะเช่นกันนะคะอ่านว่าคิไรคิไรคิไรนะแปลว่าไม่ชอบหรือเกลียดนะคะพอดีว่าคิมิเนี่ยจะชมเพื่อนนะคะจะบอกว่าคิเลนะคะแต่ดันไปเขียนคิไรเพื่อน เพื่อนส่งมาเลยคุณด่าฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยจบก็เลยถ้าถ้าคุณอยากไปพูดว่าคิดเลยนะคะคุณต้องจำดีๆนะคะว่ามันไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะคดเลยอันนี้คดไรนะคะแล้วตัวคีเลยนะคะก็ตัวคีตัวเลยตัวเละแล้วก็ตัวอีนะคะแปลว่าสวยหรือสะอาดนะคะแต่ถ้าคุณจะชมเพื่อนคํานี้เท่าไหร่นะครับแล้วเขาไปแปละครับจบคือเขาไม่อบไม่อะไรนะ โชคดีเนะเพื่อนที่เพื่อนของเรามันแบบว่าอย่างไงล่ะมันไม่ได้ด่ามันคงบอกว่าเอ้ยเราสับสนหรืออะไรอย่างนงี้มันก็มาแปลให้เราเลยว่าคิดไรแปลว่าไม่ชอบเลยว่าเกียนก็เลยจบเลยนะคะจะไปชมเขาสักหน่อยแบบอวดอวดเลยเฮ้ยฉันเ็ิ่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วขอชมหน่อยเถอะอย่างเงี้ยดันพิมพ์ผิดจบเฮโอเคต่อต่อเลยนะคะโจสุโจสุเป็น adjective นะนะคะ โจสุแปลว่าเก่งหรือชำนาญนะคะถ้าจะชมคนก็เรียกโจสุก็ได้นะคะก็บอกชมโจสุก็ได้ถ้าเขารู้จักเรื่องรู้จักภาษานะคะ<อ>เฮตะเฮตะเป็น adjective นะเช่นกันนะคะแปลว่าไม่เก่งไม่ถนัดนะคะโนมิโมโนโนมิโมโนแปลว่าเครื่องดื่มนะคะโนมิแปลว่าดื่มนะคะใชเ่เป็นเเป็นวิร์บโนมิมัสนั่นเองนะคะก็แปลว่าดื่ม แล้วโมโนแปลว่าของนะคะกายเป็นของดื่มก็กลายถ้าแปลตรงๆก็คือของดื่มนะคะถ้าเป็นเอาอย่างงี้ทถ้าเบมัน่าจะคุ้นนะคะถ้าเบโมโนแปลว่าของกินนะคะถ้าถ้าเบเฉยๆก็แปลว่ากินใช่ไหมโมโนแปลว่าของก็เป็นของกินอันนี้ก็ไม่อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะก็เป็นโนมนมิโมโนเครื่องดื่มของดื่มเครื่องดื่มนั่นแหละถ้าถ้าแปลตรงๆก็ของดื่มก็คุณเอ๊ะของดื่ม แปลเครื่องดื่มนั่นน่าจะดีกว่านะคะเดียวริเดียวริอาหารที่ปรุงแล้วหรือการทำอาหารนะคะเดียวริเอ,อ่ออย่าสับสนนะคะคำว่าเดียวริกับอีกอย่างหนึ่งนะคะพอดีว่าตอนที่คิมิเรียนอยู่นะคิมิสับสนคำว่าเดียวริกับอืมกับอะไรนะเรียกโคมากเลยนะคะก็เลยเอ๊ะตกลงมันคำศัพท์อะไรอ่านว่าเรียวริหรือเรียกโคนะคะ ตอนนั้นก็แบบว่างงๆนิดนึงนะแต่ตอนนี้เราก็พอจำได้แล้วนะคะว่าเดลีแปลว่าอาหารที่ปรุงแล้วหรือว่าการทาอาหารนั่นเองนะคะต่อไปคศนะนะคะก็จะเป็นทับศัพท์ของภาษาอังกฤษนะคะของคำว,ว่าสปอร์ตนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษแต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าซุปโปสซุปโปสซ์กีฬานะคะก็คือสปอร์ตภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ต่อไปเยะคิวเยะคิวเพตบอลนะคะเพตบอลแดนซ์อ่าภาษาอังกฤษเฉยแดนซ์ดันซ์การเต้นรำนะคะก็ก็ภาษาอังกฤษก็แดนนะคะนี่นะคะคำว่าเหลียโคนะคะไม่ใช่เรียวโคนะคะทุกคนให้จำนะคะตัวนี้ตัวอ่าตัวลินะคะแล้วก็ตัวยน้อยนะคะย่เล็กก็จะอ่านว่าเรลียนะคะ ปกติเนี่ยคำว่าเรียวริมันจะมีตัวยูข้างใน,น,นครับเดี๋ยวขอย้อนกลับนี่นะคะเนี่ยอันนี้ถึงจะอ่านว่าเรียวนะคะเพราะมีตัวอุนะคะก็เลยอ่านว่าเรียวได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันอ่านว่าเรียกเท่านั้นนะคะไม่มีไม่อ่านว่าเรียวนะเรียกเรียกโคการท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็คือช่วยให้ทุกคนจํานะคะเพราะว่าคิมิเคยโดนไปแล้วจาผิด สอบสวนคาว่าเรียวลีก,กับเหลียโคมากเลยตอนนั้นนะเหลียยโคการท่องเที่ยวองคะขุองคะขุดนตรีแต่ถ้าคนที่ถนัดตัวนี้นะคะอาจจะอ่านว่ามันจะมีสองสำเนียงก็มีตัวกะหรือตัวงะนะคะ,อะลองลององคะขูองหงะขูนะคะดนตี อันนี้คือถูกทุกข้อนะคะก็คือถูกทั้งสองอันนะคะเราแต่คนถนัดสำเนียงไหนนะคะแปลว่าดนตรีนะคะอุตะเพลงอุตะเพลงอืมขอบคุณนะคะคุณฮาชิเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็นในการส่งคลิปให้นะคะคอุย อันนี้เนี่ยใส่ต่อกันนะอันนี้อ๋าอาโอเคตัวนี้ตัวคุนะคะตัวละแล้วก็ตัวชี้นะคะอย่าสับสนตัวสือเล็กเด็ดขาดนะคะมันจะงงนี่นะคะตัวชี้จะเป็นเหมือนหน้ายิ้มๆแบบนี้แล้วอันนี้ออกคว่ำๆเอียงๆนิดหน่อยนะคะตัวสื่อนะคะก็จะอ่านว่าคุลค่ละชิกคูคุรละชิกคูนะคะแปลว่าเพลงคลาสสิกนะคะอันนี้คือทุกคนอย่าลืมนะคะตัวสื่อเนี่ยถ้าเห็นตัวสื่อเมื่อไหร่คุณต้องมองทางนี้เลย แต่เปิ้ลเข้าไปนะคะอย่างเช่นนี้เราก็พิมพ์คำว่าชี้ก่อนชี้แล้วก็เห็นตัวข้างหลังมันตัวอะไรนะตัวคุใช่ไหมล้วก็ใส่ตัวเคสองตัวเข้าไปเปิ้ลนะคะกลยเป็นคุระชิคุนะคะอันนี้เพลงแจ๊สนะคะภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าจัสึจัสึสนะคะเพลงแจ๊สนะคะคอนเสิร์ตภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าคอนซาโต คอนซาโตคอนเสิร์ตนะคะคาราโอเกะนี่เป็นคำทับศัพท์แต่ว่าทุกคนรู้รู้จักคาราโอเกะอย่างดีเขาเลยเขาเลยไม่ได้พิมพ์เป็นอักษรที่ลังาณะนะคะแต่เขาเลยเป็นพิมพ์อักษรคาตาคนะแทนนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นอ่านว่าคาราโอเกะคาราโอเกะนะคะเขียนผิดเขียนผิดอะถ้าคำว่าถ้าแบบตรงๆเด็ดเเลยนะก็คือตัวเคเนี่ย ใส่เต็งๆตรงเนี้ยขีดๆสองตัวนี้จะอ่านว่ากอไก่เนาะแต่พอดีว่าเราก็ติดเขาว่าคาราเกะแล้วเราก็เลยพิมพ์ผิดนะคะ้วจริงๆมันต้องเขียนว่าคาราโอเะนะคะอ่านว่าคาราโอเะหรือคาราโอเกะนั่นเองนะคะคาบุกิคาบุกิละครเพลงของญี่ปุ่นนะคะคาบุกิแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าคนรู้ รู้จักว่าคาว่าคาปูกิอยู่แล้วนะคะแต่มไม่รู้อ่านว่าไม่แน่ใจว่าจะอ่านว่าคาปูกิไหมนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นี้เขาจะเน้นคาปูกิเนี่ยชื่อเพลงของญี่ปุ่นชื่อละครเพลงนะคะสับง่ายมากค่ะเอะเป็นสระญี่ปุ่นไม่พอนะคะก็ยังเป็นแปลว่าพระรูปภาพภาพวาดได้ด้วยนะคะคำว่าเอะนะคะเอะรูปภาพภาพวาด ก็เหมือนกับคำว่าเทนะคะเทแปลว่ามือนะคะสั้นๆง่ายๆจบต่อไปนะคะจิจินะคะตัวหนังสือตัวอักษรน,นะคะเอาละเราจะเรียนรูปแบบคันจิแล้วนี่คันจินะคะเวลาเขียนคันจิคันจิน,นะคะอักษรคันจินั่นเองนะคะชื่อ,อคำตัวคําอ่านของอักษรคันจินะคะอันนี้นะคะอิราการะอิราเงระนะคะ แล้วแต่สำเนียงที่ทุกคนต้องการพูดเลยนะคะฮิรากนรนะฮิราเง,น,นะน,างน,นะอักษรฮิราเงนะนั่นเองนะคะคาตาคนาะคาตาคนะแต่ในหนังสือมันแปลว่าคาตากนรนะงงแต่ที่จริงมันอ่านว่าอ่านตรงตัวเลยนะคาตาคนะนะคะอันนี้ตัวโลพอมีตัวขีดนี้จะเป็นเสียงยาวเลยนะคะโลโลกลายเป็นโล โลตัวนี้ตัวมะนะคะตัวอื่นก็คือตัวนนนูนะคะก็เป็นโรมันจิโรมันจิอักษรโรมันนะคะก็คือภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะพวกนี้นอักษรภาษาอังกฤษแต,แต่แต่ออกสำเนียงภาษาญ,ญี่ปุ่นนะคะเลยเรียกว่าอักษรโรมันอันนี้นะคะโคะมาไข่ organic โคมาไข่ organic นะคะหรือโคมาไข อ่านตรงตัวโอคันเนะนะคะแปลว่าเงินย่อยหรือเศษเหรียญนั่นเองนะคะทุกคนก็เหมือนจะเคยได้ยินเพลงในติ๊กต็อกแล้วว่าโอคันเนะโอคันเนะนะคะที่จริงมันก็แปลว่าเงินนะคะโอคันเนะแปลว่าเงินนะคะ,ะตัวนี้น่าจะแปลว่าย่อยนะคะเศษเหรียญนั่นเองนะคะตัวนี้ถ้าเรายังจําคาตาคณะไม่ได้เราก็จะงงนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เรียนแต่เราจําได้แล้วว่าตัวนี้อ่านว่าชินะคะ ตัวเคแล้วก็ใส่ตัวสือได้เข้าไปนะคะว่าจะเป็นชิเคโตชิเคโตนะคะถ้าเวลาเราจะจำศัพท์นะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็ใส่ตัวชิเข้าไปแล้วก็ ke ตัวนี้ตัวเคแล้วก็วินวักช่างหนึ่งแล้วก็ใส่ตัว to ข้างหลังจบแล้วก็ใส่ตัว t เพราะว่าตรงนี้เป็นตัว t เนาะก็ใส่ตรงขัวกลางเข้าไปก็เป็นชีเคโตตัวหรือปัดนะคะ ก็น่าจะมาจากคาว่าทิเก็ตนะคะจิคังจิคังเวลานะคะโยจิโยจิยจทุระจะขุดโซคุจะขุดโซคุการนัดหมายการสัญญาอันนี้นะคะอรูปบโตอรูปบโตนะคะงานพิเศษนะคะโก โกชูจินโกชูจินแปลว่าสามีของคนอื่นนะคะโกชูจินเวลาเรียกเขานะคะเรียกสามีของคนอื่นมันยังไงไม่รู้นะปกติเราจะเรียกอาาันาตะาจบนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าคนนั้นคือสามีของคนนู้นเราก็โดชูจินไปเลยนะอันนี้เรียกสามีของตัวเองนะคะอตโ o อตโตชูจินชูจินนะคะ เพราะอย่างเช่นเราเรียกว่าแต่มีของชั้นทํางานอะไรอย่างนี้นะคะก็ก็พูดถึงอย่างนี้นะคะโอโตโอโตแล้วก็อีกคํหนึ่งก็คือชูจินชูจินนะคะแต่มีของชั้นหรือของดิฉันนะคะอกคู่สั่งอคูสั่งนะคะอันนี้คนถ้าคุณเคยดูคู่กรรมก็อะไรนะอังสุมาลินเขาจะพูดก,ก็จะมีคนพูดอังสุมาลินว่าอกคูสั่งนะคะ อันนี้คืออ่านตามตัวนะคะอกคุศัง่งแต่คําว่าคุถ้าคูอยู่ตรงกลางนะคะมันจะไม่ค่อยมีเสียงแหละมันจะกลายเป็นอกสัง่งอกสั่งนะคะเป็นภรรยาของผู้อื่นก็แล้วแต่คนที่จะถนัดว่าจะแบบเน้นวยากรณก็จะเป็นอกสัง่งแต่ถ้าไม่เน้นก็เป็นอกคุสั่งตามตัวนะคะซึมะซึมมะภรรยาของผม ซึมะภรรยาของผมค้าในข้าในภรรยาของผมคำว่าข้าในนี่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ได้ยินคําว่าซึมะมาก,ก่อนนะคะตามซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะหรือกระตูนนะคะโคโดโมะทุกคนรู้จักนะคะเพราะว่ามาจากแป้งโคโดโมะนั่นเองนะคะเราจะได้รู้แล้วล่ะว่าแป้งโคโดโมะแปลว่าอะไรก็คือโคโดโมะแปลว่าเด็กหรือลูกนะคะโยกุโยกุโยก,ยกุแปลว่า เป็นอย่างดีบ่อยๆได้ไต้ได้ไต,ต้โดยมากส่วนมากโดยทั่วไปโดยสังเขปโดยปริมาณนะคะมันนี้จะเป็นระดับนะคะถ้าระดับก็คือเริ่มจากตรงนี้ระดับสูงแล้วก็ถูกลองลงมานะคะแล้วต่อไปก็ทักสั่งทักสั่งนะคะหรือทักคูสั่งนะคะนี่ไงอันนี้ก็ถ้าคุ คือตัวนี้อยู่ตรงกลางจะไม่ค่อยออกเสียงนะคะก็เลยกลายเป็นทักสั่งแปลว่าปริมาณแปลว่าแปลว่ามากนะคะก็คือปริมาณหรือจํานวนใช้กับปริมาณหรือจํานวนนะคะอันนี้สุโคชิสุโคชนิดหน่อยเล็กน้อยน้อยนะคะสุโคชิก็คือเรียนหน้าคุณก็จะได้เรียนพวกวยากรเกี่ยวกับพวกระดับนะคะอย่างพวกนี้แหละที่เราอ่านไป ต่อไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับระดับแล้วนะคะก็จะอ่านว่าเส้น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 ใช้กับรูปปฏิเสธนะคะแปลว่าไม่จุดจุดจุดแล้วก็เลยนะคะให้ยักขุให้ยักขุแปลว่าเร็วหรือไวนะคะเมื่อกี้เราก็พิมพ์ผนะิดล้วก็เห็นตัวนี้นะก็เหมือนตัวพีก็ใส่เข้าไปเป็นว่าห้าพักขุเฉยดีนะที่แก้ทันนะคะให้ยักขุนะคะอย่าลืมนะคะว่าตัวนี้ตัวยะไม่ใช่ตัวพระนะคะไม่ใช่ตัวพีนะคะให้ยักขุ เร็วหรือไวขา้ละคัละในบทอื่นจะแปลว่ามาจากนะคะแต่คัละในบทที่9นี้จะแปลว่าเพราะว่านะคะเพราะว่าต่อไปโดชิเตะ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 ถ้าอ่านตามตัวแต่ว่าถ้าออกสำเรียงเหมือนตามเพลงโดชิเตะโดชิเตะโด โดโดชิเตะน่าจะเขียนผิดโดะตัวน่าจะตัวไม่เอกหรือไม่โทเนะ่โดชิเตะแปลว่าทำไมภาษาอังกฤษแปลว y, ่า y w-h-y นะคะโดชิเตะต่อไปคาชิเตะคูดะไซค่าชิเตะคูดไซ,ดไซในหนังสือแปลวปล่าการุณาให้จุดๆๆยืมแปลว่าให้ฉันยืมนะคะหรือพูดสั้นๆง,ง่ายๆแปลว่าขอยืมหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอิเดชโยอิเดชโย เด็ดอยู่แน่นอนได้สิสั่งสั่งเลนเด็ดกะสั่งเนเด็ดสั่งเนเด็ดกะแปลว่าน่าเสียดายแต่จุดๆ,ๆนะคะอ่าหรือคนที่หรือคำว่าอออ้อนั่นเองนะคะใช้ยืนยันกู้ส่นนาว่ารับโทรศัพท์อ่าฮะอ่ฮะอย่างนี้ก็ได้นะ,ะแต่ว่า ในโทรศัพท์น ja bon <t> <protecting room> ี่ก็อ้อออกน่าจะง่ายกว่า <Oliver> น okay. <t> ่ะอ่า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 อย่างนี้ก็ได้อันนี้น่าจะเป็นบทสนทนาน่าจะเป็นคําศัพท์จากบทสนทนานะคะอิชโอนิอิชโอเคอิชโอนิอิชโอนิอิกะเดกะอิชโอนิอิกะเดดกะ แปลว่าด้วยกันไหมหรือแปลว่าไปด้วยกันไหมนะคะอิชุ่นอิก,อก,กะเด็ดกาอันนี้นะคะตัวนี้คําว่าตัวเชื่อมประโยชน์นะคะตัววะนะคะวะชุดโตตัวใหญ่คําว่าชดุดโตแปลว่าเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะแต่พอ มามีคําว่าวะข้างหน้านะคะก็จะเป็นวะชดตกนะคะก็จะเป็นแปลว่าคงจะยากนะคะก็คือใช้ตอบปฏิเสธคําชักชวนแบบอ้อมๆนะคะอ๋อฝันดีค่ะคาชิาเมเ g e กาดา a มเด e กาแปลว่าทําไมมีคําว่ามาอ๋อเข้าใจละาเมเด e กาก็คือเรามาไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไปมาไม่ได้หรอก็คือ เราถามเขาแล้วแล้วเอ้ยมาไม่ได้หรออะไรแบบนี้นะคะดัเมเด็ดกาเอ๋ใช่เดดดเม่เดดกาเริ่มเริ่มอ่านสิ่งจำพ่อยมากเลยนี่คือคำถามนะคะว่ากา ah นะคะดัมเม่ดัเมเดดกานี่ก็จะประโยคสุดท้ายก่อนนอนนะคะายาวมากคำศัพท์ยังยาวโอเคมาตะมาตะคอนโดคอนโด โอนิไกชิมัตคุ้นๆนะคะคำว่าโอนิไกชิมัตเนี่มาตัดคอนโดโอนิไกชิมัตแปลว่าไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันคราวหน้าก็ุณาชวนอีกนะไว้ครั้งหน้านะที่จริงมันเป็นรูปปฏิเสธนะคะแต่ว่าแปลแบบใส่ใจความรู้สึกของคู่สนทนานั่นเองนะคะใช้ตอบปฏิเสธคําชักชวนแบบอ้อมๆโดยใส่ใจความรู้สึกของคู่สนทนาเราต้องแปลงให้ได้นะคะพอเขาใช้คํานี้มาเขาปฏิเสธเราแล้วนะคะ เขาไม่ได้อยากไปกับเรานะคะประมาณนั้นนะคะจบนะคะจบเป็นที่เรียบร้อยสําหรับคําศัพท์บทที่9นะคะในเรื่มที่1ของเรานะ,ะนี่จบแล้วไลฟ์ไป21นาทีอ่ะเดี๋ยวบันทึกไปก่อน